ครับพยายามเน้นเดิน 3-2 แหละครับคือก็พยายามจะรอดักจังหวะแล้วพยายามจะกดดันใส่ทางฝั่งเชเรนแหละครับตรงนี้เชเรนโดนไล่ไปครับโดนยิงเจ็บหนักเหมือนกันนะครับแบบนี้เอาวอตาในการเรียนเข้ามาเล่นครับแล้วเปิดเอาเรียกร้านตัวเองลงทางสารที่กินต้องไม่ได้ครับได้ลูน่าไปต่อแล้วไปกันเจ้าที่เข้าไปได้แม่เข้ามาต่อครับด้วยสกิลเกมปิดไปได้เหมือนกันเบอร์ฟาฟี่ได้ยกหูไฟนี้ทำดีแล้วขอต้องหน่อยฮาริแล้วเก็บเป็น
อุ้ย เอา ยังไง ยังไง เอา ว้าว
double kill เลยครับสำหรับซูก้าฮายาบูสามาเติมไป
ก็เช็คมาครับจะเปิดไกลฮายุสะเข้าไปแล้วโดนชาโดคิวชาโดคิวเข้าไปสับมาโกเรแบสเวของไฮดอนเปิดดาเมจได้สวยกับชูก้าได้ตลอดการกับไฟนี้เป็นโปรเวียนเก็บกันดีไปได้ไม่มีแอสซินก็ไม่ได้แต่ไม่ได้กลัวเกรงอย่างใดแล้วชูก้าเดโซต้ากับบราโซนี่เกมที่เหลือรอดูครับเอาแล้วหายาเข้าไปเหลือเกินจอเฮดยังไงอาโตเบลแล้วไปอาโตเบลโยนอีเซนเตอร์แต่หายาชาโดคิวดับดาเมจได้แล้วดูครับไฮดอนเปิดบอลฮิวสวยจัดออโดไซกับซิกเกเบิลแล้วเป็นชัดดาวจากดารากรกับไฮรอนเก็บแฟนด้านของฮายาสาแฟนดีได้มาแต่ตลอดการเก็บแฟนเดียวไปกดไอจากแกเจอร์เก็บกันตลอดการและนี่คือ
งัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แกเจอร์
KOG ประเทศไทยว้าว
ได้มา3ตัวครับตรงนี้ตรงกลางต่อเนื่องเลยครับส่วนทางฝั่งแกเจอร์ทาวเวอร์เลนบนได้หรือเปล่าเกือบได้ฮาริต้องรีบไปเคลียร์แล้วจะเอาหลอดครับเข้าด้านล่างเลยครับส่วนทางฝั่งแกเจอร์มีโอกาสได้ทาวเวอร์ด้านล่างค่อนข้างสูงและ
บราโว
KOG กดดันใส่โฟเวียนโฟเวียนเข้ามาฟาดไปตรงนี้ยิงสวยคืนได้หรือเปล่าแล้วรีเจเนอรี่จากทางฝั่งแกเจอร์ยิงเข้าไปใส่ฮาริเช็คจากไปบอลแล้วเก็บเป็น
ยังไง สวย ว้าว
double kill แบบนี้
จบ ว้าวเหรอว้าวเหรอ
จากประเทศไทย
ว้าว ว้าวทำไมว้าวทำไมว้าวทำไมแล้วประเทศไทยวินเนอร์